1 2 3ไป
มะเมีย
มะม่วง
ได้บอกจะบอกมาก่อน
มาแว
มะแม่
มาแม่ไปแล้ว
โดน
มาแม่
ไม่ได้ยินนี่
ชัดแล้ว
มะลง ได้ไหม
มะเสง
ฮะมาวอกเอ้ยไม่ใช่
โดน
เหรอ
มะพร้าว
มะละกอ
มะเสงงู
มะม่วง ไปแล้ว
มะยม
มะยงชิด
มะพร้าว
ไปแล้ว
อะไรแล้ว
ใครจำไม่ดีเลย
มึงจะได้จะ
กูโง่
ไป
มาแวว
มะละกอสุก
มะกรูด
มะเมีย
ไปแล้ว
ไอ้พูดมา
มะม่วงน้ำดอกไม้
มะม่วงน้ำปลาหวาน
มะละกอดิบ
เอ้ยมะนาว
ไปแล้วใครพูด
ใครพูดนะใครพูดใครพูดมะนาว
ยังไม่มี
ไม่มีใครพูดใครโดน
โอ้ย
ตอบ
ฮะ ตีที
ไอ้บัตรมันเยอะแยะมะม่วงล่องอก
อกล่องป่ะ
มะม่วงหิมพานต์
มะม่วงน้ำตาล
โดดทุกรอบเลย
แม่พูดมายากเลย
มะปราง
มะปรางได้มะพร้าวอ่อน
มะม่วงแรด
นี่ต้องเห็นหน้าแบบนู้นอะ
มะเฟือง
มะไฟ
มะละ
มะกรูด
มะกรูด
ไปแล้ว มั่นใจ
มะพร้าวเผาทำไมชอบกินอ่ะ เอา
มะพร้าวน้ำหวาน
เอาแรงๆ
มึงมีสั่งได้เลย
มะลุม
มะพร้าวขูด
เอาแย้งอ่ะไปดิ
มหานคร
มันเป็นหาละครเลย
งงมันเลย
ไปรถ
มะพร้าวอ่อน
ไปแล้ว
เอาหมดเวลาตีก่อน
ตีก่อนอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง หมดเวลาอย่าอย่าอย่า อย่า ตายไหน
ไปแล้ว
ตายไหน
ตายแล้ว